สเปซทีเอช คือชื่อของเว็บไซต์หนึ่ง และชื่อของกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาอายุตั้งแต่ 13-20 ปี ที่รักในเรื่องของดาราศาสตร์ และรักความรู้เกี่ยวกับอวกาศ ถึงแม้ว่าอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคนไทยเราทั่วๆไป เมื่อเราลองเปรียบเทียบเรื่องของเทคโนโลยีทางอวกาศ ระหว่างไทยกับหลายๆชาติ เราจะพบว่าความรู้ทางด้านนี้ของเราอาจจะยังมีไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ในยุคสมัยปัจจุบันที่ความรู้ถูกแบ่งปัน แชร์กันทางออนไลน์ได้อย่างกว้างขวาง เราก็สามารถรับรู้ข่าวสารได้รวดเร็วพร้อมกันทั่วโลก นั่นส่งผลให้กลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ พยายามแชร์เรื่องราวความรู้และเทคโนโลยีเกี่ยวกับอวกาศ เอาไว้ในรูปแบบเว็บไซต์ ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถต่อยอดจนกลายเป็นธุรกิจเลี้ยงตัวเองได้อีกด้วย มาติดตามมุมมองความคิดและการเลือกเส้นทางชีวิตของกลุ่มเด็กวัยรุ่น ที่สนใจเรื่องราวของท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ในสารคดีกลางเมืองตอน สเปซทีเอช
ที่ให้ดูภาพ ที่ว่าคนดูทีวีที่นี่มาก
ทีมงานของเราอายุตั้งแต่ 13 จนถึง 20 ปี
เป็นแฟนพันธุ์แท้ระบบสุริยะครับ ตอนนั้นไปแข่งก็อายุ 13
อย่างแรกก่อนคืออยากเรียนอยากรู้ก่อน แล้วก็อยากจะพูดให้คนอื่นรับรู้เหมือนที่เรารับรู้
คนก็พยายามที่จะสนใจเพียงแต่ว่าจะมีคนทำคอนเทนต์ให้มันเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถปฏิสัมพันธ์ร่วมกับทางเว็บได้ ไม่ใช่แบบว่าจะสนใจก็แบบไปเปิดตำรานั่งอ่านคนเดียวมันไม่หนุกนะครับ
เป็นยานแบบโรเวอร์หรือว่ายานรถวิ่งที่วิ่งได้ไกลที่สุด ในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์เคยส่งสำรวจมา ส่งไปในปี 2003 เพราะว่าในปี 2003 เนี่ยเป็นปีที่ดวงดาวอังคารมันเข้ามาใกล้โลกมากที่สุด และทำให้ใช้เวลาในการส่งแค่ 5 เดือนกว่า
ตรงเนี้ยมันจะเริ่มเลียนแบบตามมนุษย์
ครับ
นะถ่ายเป็นสามมิติ
ใช่ใช่
เพราะคนบนโลกก็จะได้เห็นภาพดาวอังคารสามมิติ
สามมิติ
ตอนที่ทำ สเปซทีเอช ขึ้นมาครับก็คือเริ่มต้นด้วยการเขียนบล็อก ตอนนั้นน่าจะประมาณม.4 ม.5 เนื้อหาก็จะโฟกัสไปที่วิทยาศาสตร์อวกาศ สิ่งที่มันทำให้บล็อกเนี่ย มันดังเลยก็คือตอนปี 2015 ครับยาน New Horizons ของ NASA เขาเดินทางไปที่ดาวพลูโต บล็อกของเราเนี่ยเล่าความรู้สึกของเราว่าเฮ้ยตั้งแต่ตอนที่ยานลำนี้ปล่อยขึ้นไปอ่ะตอนนั้นเราเพิ่งอายุแบบไม่กี่ขวบเองอ่ะ ก็เวลาก็เกือบ10 ปีอะครับแล้วเราก็ได้เห็น ภาพต่างๆที่ นักดาราศาสตร์เนี่ยเขาก็เฝ้ารอจนถึงวันนี้มาแล้วสิ่งนั้นมันทำให้เรารู้สึกยังไงแล้วก็เขียนเล่าอธิบายออกไปแล้วกลายเป็นว่าคนก็ชื่นชอบตรงนี้ว่าเรื่องของอวกาศหรือเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ข้อมูลอย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถแบบเหมือนกับเข้าไปมีส่วนร่วมมันในฐานะของผู้สังเกตก็ได้
พี่เติ้ลเองก็ติดตามก่อนแบบเห็นไปออกตอนแฟนพันธุ์แท้อยู่ ก่อนก็ติดตามของพี่เติ้ลเขาจากการที่เขียนบล็อก ตำแหน่งของกรก็คือเป็นบรรณาธิการบริหาร <laughs> แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ก็คือเราจะเป็นคนที่คอยดูเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์โดยรวมในเว็บที่ลงในสื่อต่างๆ มีเทรนด์ตัวไหนที่น่าจับตาแบบเมื่อกลางเดือนเมษา เราก็เล่นเรื่องหลุมดำที่มีการเปิดเผยภาพเป็นครั้งแรกครับ
คือตอนหลุมดำนี่ถ้าคอนเทนต์ทั้งหมดที่คนเห็นเนี่ยก็ประมาณ 1.5 ล้านครั้ง ก็ลองคิดดูว่าคน 1.5 ล้านครั้งมาอยู่ในห้องประชุมเดียวกัน อันนั้นคือคนที่เห็น แต่เทียบกับ Impact เลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีละเดี๋ยวเข้าไปดูไม่มีละ เป็นตัดแผ่นเหล็กธรรมดาแล้วก็ซ่อนนีออนไว้ข้างหลังยุคเดิมอ่ะ07มันไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> เล่นอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเราเขาถึงเรียกว่าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ ใช่ไหมก็คือเหมือนเราอยู่ดูดาวที่กรุงเทพ ก็เลยเป็นวิวกรุงเทพหมด
โฆษณาบนทีวีก็คือมีโอกาสที่จะสื่อสารอยู่ แต่ก็เป็นสปอตโฆษณา 5 วิเนี่ยก็ทำได้แค่นั้นแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยถามว่าใครไม่เล่น Facebook บ้าง ใครไม่เล่น LINE บ้าง ทุกวันนี้เนี่ยคนมันมี Impact กับโลกออนไลน์มากขึ้นทำให้พวกออนไลน์เนี่ยก็เลยเติบโตขึ้นมา ก็ปัจจุบันก็ทำเป็น Marketing Director ของ spaceth.co ครับผมก็ดูแลการตลาดแล้วก็ดูแลลูกค้าของเว็บครับผมพยายามที่จะสร้าง value ให้กับเว็บมากขึ้นครับงานขายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นงานรอง ผมพยายามที่จะสร้าง value ก่อนว่าเว็บเนี่ยมันมีคุณค่ายังไง มันมีประโยชน์อะไรกับใครเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวลูกค้าก็จะตามเอง
แก่นของตัว สเปซทีเอช มันคือการสื่อสารเรื่องวิทยาศาสตร์ การสื่อสารเรื่องยากๆให้กับคนทั่วไปเข้าใจง่าย
ส่วนมากก็เป็นฟิสิกส์ข่าวอวกาศที่มันน่าสนใจจุลชีพที่ประพฤติตัวแบบควอนตัมบางทีก็เป็นเรื่องแบบสนุกสนุกอย่างเช่น เราใช้ดาวเทียมในการส่องขี้เพนกวิน
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าเอกชนหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยที่เขามีประเด็นที่อยากจะสื่อสารประเด็นที่อยากจะสร้าง awareness ให้คนได้รับรู้ หรือว่ามีโครงการสักโครงการขึ้นมาเนี่ยครับ การที่เขาเข้าไปคุยกับกลุ่มคนกลุ่มนั้นเองเนี่ย มันอาจจะยากไปสำหรับเขาหรือเปล่าเราก็เลยเหมือนกับว่าเป็นตัวกลางในการแบบไปพูดคุยไปอะไรอย่างนี้
ก็มองเป็น 4 กลุ่มหลักๆที่เราอยากจะร่วมด้วยก็คืออย่างแรกคือภาครัฐอย่างที่2คือภาคการศึกษาอย่างที่3คือภาคธุรกิจอย่างที่4คือภาคประชาชนคือไม่ใช่แบบว่าแค่เพียงแค่ขายงานแต่เราอยากแบบทำกิจกรรมร่วมกันหรือทำอะไรประโยชน์ให้กับวงการนั้นๆ
มันเป็นการ balance 3อย่างระหว่างตัว คนอ่านของเรากลุ่ม target ของเรา audience ของเรา กับตัวเราเองว่าเราต้องมีรายได้ กับ ฝั่งภาคธุรกิจหรือว่า business เนี่ยว่าเขาจะมีโอกาสอะไรที่เราสามารถทำได้บ้าง ดังนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยครับมันต้องเหมือนกับมันต้อง balance ระหว่างสามอย่างเลยอะแล้วเราเป็นตัวกลางอยู่ตรงนั้นเราจะ คุยเรื่องนี้ยังไงให้คนรู้สึกว่า เขาได้ value ในสิ่งที่เขาอยากได้
เหมือนเราเล่าเรื่องที่เรารู้แล้วเราส่งต่อเรื่องที่เรารู้เนี่ย ส่งต่อคืนให้กับอีกหลายๆคนที่สนใจเคยมีคนบอกครับว่าการที่เราจะชอบเรื่องดาราศาสตร์ที่สุดอะคุณต้องไม่เป็นนักดาราศาสตร์ อย่างดร.ไบรอันเมย์ครับที่เป็นมือกีตาร์วงควีน คนนั้นเขาก็แบบ ทำ <coughs> ร่วมมือกับภารกิจ New Horizon ที่ออกไปสำรวจดาวพลูโตเขาก็มีความสุขกับงานที่เขาทำโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเป็นนักดาราศาสตร์แบบเต็มตัว เพราะมันแบบเราได้มองจากในอีกมุมอื่นมองเข้าไปแล้วแบบโหเราติดตามเพราะมันคือ passion อะไรอย่างนี้จริงๆ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือเราทำคอนเทนต์ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว สเปซทีเอช ทำอะไร สเปซทีเอช คุยกับคนที่ชอบเรื่องอวกาศ
ตอนนี้เราก็จะให้โลกหมุนเร็วๆเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์ตกไปอย่างรวดเร็วพบกับบรรยากาศยามเย็นของเรากันเลยครับตอนนี้เราเร่งเวลามาจนถึง2 ทุ่มไปเลยให้เป็นช่วง2 ทุ่มคืนนี้เราก็จะเห็นดาวแบบนี้แหละ เราเข้าไปใกล้ๆดูก็ได้จะได้ตื่นตาตื่นใจกับวงแหวนของดาวเสาร์เป็นก้อนหินก้อนน้ำแข็งส่วนใหญ่จะเป็นน้ำแข็งเพราะมันไกลดวงอาทิตย์มากและแน่นอนว่า มันไม่ได้อัดกันแน่นนะครับมันอยู่กันโปร่งๆสิ่งที่เราบอกเราว่ามันโปร่งก็คือบางทีเราก็มองทะลุลงไปในแถบน้ำแข็งนั้นแสดงว่ามันได้หนาทึบนั่นเองและที่สำคัญก็คือมันบางเฉียบเพราะมันจะอยู่ในแนวสูงสุด
เขาบอกว่าคนที่สอนฟิสิกส์ให้น่าเบื่อเป็นฆาตกร คือเราชอบไปวางบริบทให้มันน่าเบื่อไง เอาจริงฟิสิกส์ในสมัยกรีกอะครับแปลว่าธรรมชาติทั่วไป เราเดินเนี่ยก็เป็นเรื่องฟิสิกส์แล้ว เราจุดไฟแล้วแบบเกิดความร้อนเทอร์โมไดนามิกน้ำเดือดก็เป็นฟิสิกส์
เวลาเราเรียนเรื่องดาราศาสตร์ในห้องเรียนหรือเรื่องอวกาศ คุณจะต้องจำสูตรแหละว่ามันเป็นอย่างนี้ซึ่งไม่ได้เอาไปใช้ได้เลย สุดท้ายจากคนที่แบบโหชอบวิชานี้มากเลยชอบเรื่องดวงดาวข้างไขจักรวาลแต่พอมาเจอ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในระบบการศึกษา มันทำให้เราจะไม่อ่านเราจะไม่ศึกษาเรื่องนี้แล้ว
ครูไทยอ่ะเป็นคนที่ทำลายมันอะเราสอนตามแบบหนังสือกระทรวงที่อธิบายว่ามันเกิดเพราะสูตรนี้นะโดยที่เขาไม่ได้เข้าใจตัว foundation จริงๆว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่
แต่พอเขามาเจอสิ่งที่เราทำเจอที่เรียนเนี่ย มันทำให้เขาอยากกลับมาศึกษาอยากกลับมาค้นคว้าอีกครั้ง มันเหมือนได้ไปปลุก passion บางอย่างในวัยเด็กที่มันสูญหายไประหว่างการศึกษาครับ
ถ้าเกิด มันเป็น จันทร์ดับก็คือแรม14 15ค่ำ แล้วมันมาขึ้นไอ้ก่อนที่จันทร์ดับมันใกล้กับ ไอ้ช่องที่ดวงอาทิตย์ขึ้น เขาก็รู้แล้ว นะพอมันมาดับจริงมันก็ต้องมาอยู่ตรงกับดวงอาทิตย์มันก็จะบังดวงอาทิตย์ นึกออกไหมคือเขาก็จะต้องดูโดยการคำนวณเนี้ยจากช่องเนี้ย ซึ่งตอนแรกเราคิดเขาทำนายจันทรุปราคาสุริยุปราคาได้ยังไง ก็คือเนี่ยจากการสังเกต แล้วบางคนบอกมนุษย์ต่างดาวมาสร้าง
แต่มันใหญ่นะ
ถ้าคนเมืองไทยก็มีนะ
มันใหญ่มาก
แต่ไม่ใช่ก้อนหินจริงมันเป็นปูน <laughs> พบเวล
ทุกเรื่องมันเชื่อมโยงกันใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เขาระบบการศึกษาไทยสอนมาคือมันเป็นแบบเรื่องแยกๆย่อยๆมันมา การเคลื่อนที่ง่ายๆในฟิสิกส์อย่างเงี้ยครับเขาก็แบบ อยู่แยกเรื่องกับของนิวตันละเพราะว่าบทเรียนมันคนละเรื่องกันทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องสองเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกันอยู่เขาถูกสอนมาให้มองภาพย่อยแล้วหลักสูตรก็ถูกออกแบบมาให้เป็นเรื่องย่อยๆอีก มันก็ทำให้เด็กไม่สามารถมองเป็นภาพรวมได้คือมันเกิดจากระบบการศึกษาที่เขาออกแบบมาแบบนี้แล้วตัวครูเนี่ยนอกจากภาระที่เขาต้องสอนอย่างเดียวเขาจะต้องมีแบบจัดกิจกรรมคอยรับรองแขกของโรงเรียนมาหรือว่าต้องทำเอกสารโรงเรียนก็ต้องมีเวลาให้แบบไปอย่างวันแม่เงี้ยก็ดึงเวลาคาบเรียนไปอีกแล้ววันพ่อก็ดึงไปอีก
เราโดนปลูกฝังตั้งแต่ในวัยเรียนว่าแบบ เราต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ เราต้องปฏิบัติตามกฎเท่านั้นก่อนเป็นคนที่ไม่ได้เรียนจบ 12 ปีตามหลักสูตรพื้นฐาน แต่ออกมาก่อนตอนม.3 แค่เราออกมาเราก็โดนเสียงแบบเสียงครหาแล้วว่าแบบออกมาจะไปทำอะไร ออกมาจะเป็นเด็กเกเรหรอ มันเป็นมุมมองวิธีคิดที่ถูกปลูกฝังมา
สำหรับธุรกิจการศึกษา มันมีสิ่งที่เราต้องลงทุนหนึ่งก็คือเงิน แต่หนูไม่รู้ว่าสิ่งที่สองที่หนูลงทุนไปคืออะไรจนหนูค้นพบว่าอ๋อสิ่งที่หนูต้องลงทุนไปคือเวลาชีวิต ซึ่งหนูลงทุนมาแล้วเป็น10 ปีเลย แต่หนูรู้สึกว่า มันไม่คุ้มกับสิ่งที่ลงทุนหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหนูจะเสีย เวลาแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเงินเสียไปหาใหม่ได้ แต่เวลาชีวิตหนูหาใหม่ที่ไหนไม่ได้ หนูไม่สามารถกลับไปอายุ7 ขวบได้ หนูก็เลย คิดได้พรุ่งนี้หนูลาออกเลย
พัฒนาประชาชนในประเทศมันระยะยาวมากเลยนะเอาเงินจริงๆคือแบบกว่าคุณจะให้การศึกษาเขาอ่ะกี่ปีกว่าเขาจะออกดอกออกผลอ่ะ20 ปีขึ้นเลยนะการลงทุนกับการศึกษาเนี่ย แต่ว่ามันให้แบบผลลัพธ์กับประเทศชาติมากกว่าการแบบระยะสั้นอย่างเช่นการแบบทำอนุสาวรีย์สักอนุสาวรีย์หนึ่งหรือว่าการซื้อเรือดำน้ำรถถังอะไรอย่างเงี้ย
เราเรียนไปเพื่ออะไรเราเรียนเพื่อเอาเกรดดีๆไปยื่นเข้ามหาลัยดีๆ จบจากมหาลัยดีๆได้อะไรไปทำงานที่ดีๆ เหมือนเราถูก สร้างแบบทางเดินไว้แล้วครับล้อมรั้วไว้แล้วว่าคุณต้องเดินไปเส้นทางนี้เท่านั้น แล้วถ้าออกนอกเส้นทางไปปุ๊บคุณมันคือคนเห็นต่างคือคนมันเป็นเด็กเกเร
ถ้าไม่ได้รอสี่ไทยเรา ยุคนั้นเสร็จ 100% เป็นเมืองขึ้นอังกฤษแน่นอน สมัยนั้นเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยเขาก็จะต้องมีการกำหนดวันพระ วันโกนใช่ไหมก็โดยกำหนดจากดวงจันทร์ข้างขึ้น ข้างแรม14 15 ข้ามร.4ก็เลยออกแบบ เครื่องมือ คำนวณข้างขึ้นข้างแรมโดยไม่ต้องดูดวงจันทร์ ก็จะกำหนดจากเนี่ยเครื่องมือเนี้ยเพื่อที่จะให้ ทุกวัดเนี่ย ไปกำหนดวันพระ
วันพระ
ได้ตรงกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยทุ กวัดและพระเนี่ยจะต้องมีตัวเนี้ยทำ นะคือปักก็คือครึ่งเดือนก็คือครึ่งหนึ่งของข้างขึ้น
จากความของปีกนก
โดยเปรียบเทียบกับปีกนกสองปีก
อ๋อ
ไม่ได้อันนี้ก็เลยมีชื่อว่าปักคณนาปัก คณนาคือคำนวณปัก แต่ถ้าพูดจริงๆผมก็ยังทำใช้ไม่เป็นผมอ่านวิธีใช้แล้วผมก็ยังใช้ไม่เป็น
จริงๆแล้วเราสามารถแก้ได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะแก้กันจริงๆเหมือนฟินแลนด์นะครับเขาก็แก้ได้เพราะว่าเขามีการทำวิจัยอย่างยาวนานเขาเข้าใจพัฒนาการของเด็กมันทำให้โฟกัสที่ตัวเด็กได้มากกว่าแล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับบุคลากรที่เป็นครูเราจะเห็นว่าฟินแลนด์เนี่ยเงินเดือนของอาชีพครูเนี่ยสูงกว่าแพทย์อีกนะ
แค่ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งที่เป็นเศษเสี้ยวของจักรวาล การที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ในด้านความรู้ตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงวัยชราขึ้นมาเนี่ย มันมีอะไรมากมายเกิดขึ้นแค่ไหนทำให้นักบินอวกาศคนหนึ่งพูดเลยว่า ตอนที่เขาเห็นโลกเมื่อตอนอยู่ดวงจันทร์อะปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะมันอยู่แค่ในโลกเนี่ย พอคุณไปมองจากอวกาศอะมันก็คุณต่อให้ยิ่งใหญ่แบบโห มีอำนาจมีตำแหน่งแค่ไหนแต่สุดท้ายอะคุณก็อยู่ในโลกใบนั้นอะ อำนาจยิ่งใหญ่คุณไม่ได้แผ่ไปถึงดวงจันทร์ซะหน่อยไม่ได้แผ่ไปถึงดวงอาทิตย์ทั้งระบบสุริยะซะหน่อย
เราเกิดในคนละยุคสมัยกันเนาะเรามีมุมมองที่กว้างเพราะเรามีอินเทอร์เน็ตเนาะ ทำให้เราแบบ เริ่ม รู้บางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบถูกปลูกฝังมาไม่เหมือนยุคเขาที่แบบถูกหล่อหลอมมาด้วยอุดมการณ์รักชาติสมัยแบบจอมพลปอะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้แล้วกันว่าเด็กเขาไม่เข้าใจแบบทันทีหรอกว่าสิ่งที่คุณสอนมันเป็นสิ่งที่ผิด
คือไม่มีแรง
อ๋อไอเดีย
ใช่ใช่ เดี๋ยวของเขาฟัง ของเขาฟังละ
ด้วย เมื่อกี้พี่ปั่นไปด้านนี้แล้วมันไปถึงใช่ไหมถ้าพี่ปั่นไปด้านเนี้ยคิดว่ามันจะไปทางไหน
ต้องใหม่ค่ะ ว้าว
อ๋อ Physics in motion มาก ซึ่งทุกวันนี้คนเข้าใจไจโรสโคปดีแค่ไหน ก็ไม่ได้มีความเข้าใจมากขนาดนั้นนึกออกปะ
เข้าใจว่ามีอะค่ะแต่ไม่เข้าใจว่ามันทำอะไร
เออ ใช่
ความกังวลแรกของผมก็คือว่าเฮ้ยอายุเรายังน้อยเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมตอนแรกคือผมไม่กล้าอย่างเช่นงานแถลงข่าวเปิดตัวเนี่ยเฮ้ยผมแม่งไม่กล้าไปว่ะถึงแม้เขาจะเชิญนะแบบว่าโหเราเด็กสุดแล้วเราไปถึงเราไปทำอะไรเนี่ยจนสุดท้ายผมคิดว่าผลงานเราคือสำคัญที่สุดเนี่ยอายุก็อาจจะมีส่วนบ้างนิดนึงก็คือความน่าเชื่อถือแต่ถ้าเราผลงานเราดีจริงเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาผมเรียนอยู่ปีหนึ่งครับการจัดการธุรกิจไซเบอร์อยู่ที่มศวครับผมโอ้ประมาณ 14-15 ขึ้นม.2 ครับผมก็ทำพวกสื่อชื่อว่าเว็บ thepeakphoto.com ก็ทำประมาณ4ปีแล้วผมก็เป็นสื่อเกี่ยวกับกล้องข่าวกล้องรีวิวกล้องอะไรพวกนี้ครับผมคนดูเยอะมากบางวันคนเข้าแบบเกือบแสนคนเพจวิวในวันเดียว
ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนร่วมฤดีวิเทศศึกษาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวม.6 ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าปีหนึ่งที่จุฬาคณะนิเทศภาคอินเตอร์ค่ะ หลักๆในเว็บคือมันจะเขียนไว้ว่าเป็น Media Partner กับพวก Account Executive หลักๆ ก็จะเป็นคนติดต่อเกี่ยวกับ Media Partner ของเราอะค่ะ เขาก็จะเหมือนกับว่ามีคอนเทนต์ลงเนี่ยค่ะที่ตัวเราเองก็เหมือนกับเพิ่มช่องทางให้คนได้รู้จักกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หลักๆก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ ไปคุยกับตัว ลูกค้าตัวบริษัทอื่นๆ แล้วก็เหมือนกับเข้ามาคุยกับทีมตัวเองว่าเขาต้องการอะไรจากเราอะไรประมาณนั้นค่ะ คนอื่นๆที่คุยมาเนี่ยเขาจะเป็นสายออกแนววิทย์หน่อยใช่ไหมคะ แต่ตัวปุณอะเริ่มต้นมาเป็นคนที่ไม่ใช่สายวิทย์เลย ความรู้วิทยาศาสตร์แบบแทบจะเท่ากับศูนย์ เว็บมันเป็นเกี่ยวกับอวกาศอะมันแบบทุกอย่างดูแบบดูวิทยาศาสตร์มากเลยอะแล้วก็แต่เราแบบไม่รู้อะไรเลย แต่เหมือนกับพี่เขาบอกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยถึงเลือกเรา เพราะว่าเขาต้องการคนที่เหมือนกับ สื่อสารกับคนนอกรู้เรื่องอะค่ะ สมมติว่าเราไปฟัง brief งานจากแบบคนที่เหมือนกับ เขามาแบบ คุยงานกับเราเนี้ย บางทีเราอาจจะเหมือนกับว่าเอาความคิดของเราที่เกี่ยวกับหัวข้อวิทยาศาสตร์ด้านนั้นๆอะ ไปเหมือนกับ ไป influence ตัวงาน แล้วก็อาจจะได้แบบไม่ตรงกับที่เขาต้องการ ในขณะที่แบบพอปุณไม่รู้อะไรเลยอะปุณจะบอกเป๊ะๆตามที่เขาบอก เพราะว่าปุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรประมาณนั้น
ไม่คือจริงๆเรื่องประเด็นเรื่องเด็กเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าจริงๆมันก็มีส่วนบ้างว่าเฮ้ยเด็กนี้ทำได้ไหมอะไรบ้างไหมเพียงแต่ว่าในเมื่อเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ต้องขยันกว่าคนอื่นเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเฮ้ยเด็กเราทำได้พอทำไปเนี่ยมีลูกค้ามีคนติดตามมีคนรู้จักมีคนจ้างงาน ความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนได้มีโอกาสที่แบบทำงานใหญ่ระดับ big แบบทำ marketing ให้กับงาน Photo Fair ที่จัดที่ไบเทคบางนาอันนั้นคืองานสเกลใหญ่ที่ดูแล content ดูแลทั้งงานเลย ก็เป็นงานที่จัด3 ฮอ 15,000 ตารางเมตร ก็คือบริษัทกล้องทั้งในและต่างประเทศก็คือเข้ามาร่วมก็เป็นงานกล้องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อย่างตัว content ที่ผมทำงาน Photo Fair เนี่ยคนเห็นตลอด 2 เดือนเนี่ยก็แบบ reach ก็หลัก 2 ล้านนะ ใช่คือตัวเลขมันก็สะท้อนอยู่แล้วครับว่า อะไรดีอะไรอะไรไม่ work เหมือนถ้าเราขายโฆษณาเมื่อก่อนเนี่ยขายบิลบอร์ดเนี่ยเราวัดแบบตรงๆง่ายๆเลยรถผ่านวันหนึ่งกี่คัน คนเดินผ่านวันหนึ่งกี่คัน แต่เมื่อไหร่ที่เรามาอยู่ในออนไลน์เนี่ยมันวัดผลได้มากกว่านั้นครับ คนดูวิดีโอเกิน 3 วินาทีกี่คน คนดูวิดีโอจนจบกี่คน ก็มันก็คือเป็นตัวเลขค่าการตลาดที่สามารถวัดได้ดีกว่าทำให้ปัจจุบันเนี่ยการทำการตลาดในโลกออนไลน์เนี่ยมันวัดค่าได้หมดว่าอันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้ม
แยกตรงนั้นอ่ะเขาให้ยูเทิร์นใช่ปะ แล้วคือมันก็มีคนที่จะเลี้ยวขวาแล้วคนเลี้ยวขวามันจะติดไฟแดงแล้วกูจะยูเทิร์น ติดอยู่อย่างนั้นอ่ะติดแบบติดเป็นบ้าเป็นหลังเลย
เรามีสิ่งที่เราทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้ จริงๆ สเปซทีเอช เนี่ยมันเป็นการรวมกันระหว่าง2อย่างที่เป็นศาสตร์ที่ดูเป็นนามธรรมแล้วก็เข้าถึงยากก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์กับเรื่องของการสื่อสาร ดังนั้นเนี่ย มันมีวิธีการสื่อสารยังไงอันนี้ก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งละเราจะอธิบายวิทยาศาสตร์เรื่องนี้ให้คนเข้าใจยังไงนี่ก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งละ
พอมาเจอเว็บนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้เข้าถึงยากขนาดที่แบบเราคิด หลังจากที่เข้ามาทำเว็บเนี้ยมันเพิ่งรู้ว่าพวก Wi-Fi พวกอะไรต่างๆอ่ะมันก็มาจากเทคโนโลยีของอวกาศอีกทีหนึ่ง
หนูอยากทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศเพราะว่าหนูจากการที่แบบได้เข้ามาคุกคีอะทำให้หนูรู้สึกว่าเทคโนโลยีอวกาศเป็นสิ่งที่โตเร็วมากๆจริงๆตอนนี้ตั้งใจจะไปเรียน วิศวะอากาศยานและอวกาศยาน คือมันเป็น ระบบสอบเทียบที่มาจากอเมริกาค่ะ ชื่อว่า GED ก็คือเทียบได้เลยเท่ากับจบม.6
สมัยผมเรียนเนี่ยเรียนอวกาศเนี่ยเปิดหนังสือตำรานั่งอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมัธยมหนึ่งเนี่ยเปิดมาปุ๊บเรียนดาวพุธดาวศุกร์เรียนใครเหยียบดวงจันทร์ดวงแรก แต่กับ สเปซทีเอช เนี่ยมันคือเป็น Creative Content ครับมันพยายามที่จะเล่าว่าระหว่างทางเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไร มันมีความสนุกอะไรมันมีความยิ่งใหญ่อะไรมันมีความเสียหายยังไง ซึ่งผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมันควรจะเรียนรู้แบบนี้ครับที่ว่าไม่ใช่เรียนรู้ที่ว่าจะแบบประสบความสำเร็จอย่างเดียวเพราะทุกอย่างการประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แบบว่าทำแป๊บเดียวแล้วได้มันมีระหว่างทางที่โอ้โห
เราไม่อยากให้มองเป็นเว็บอะเราอยากให้มองเป็นแนวคิดมากกว่าว่า ถ้าเขาอยากลองอะไรเขาก็ควรจะได้ลองคุณไม่ต้องมาแบบบังคับว่าแบบเด็กเนี่ยเราเป็นเด็กเราต้องเรียนเราต้องสนใจแต่เรื่องเรียนอย่างเดียวเลย ไม่ใช่อะเราอยากให้เขาเกิดอยากให้สังคมไทยแบบเปิดกว้างให้ อิสระกับตัวเด็กแบบว่าเขาได้เรียนรู้ว่า ถ้าเขาทำแบบเนี้ยมันดีหรือมันไม่ดีแล้วไม่เห็นผลลัพธ์มันหรอกจนกระทั่งคุณได้ลงมือทำมันจริงๆอะ อย่างที่อาจารย์โยดาบอกว่าใน Star Wars ผมเป็นแฟน Star Wars <laughs> โลกนี้ไม่มีลองทำหรอกมีแค่ว่าทำกับไม่ทำเกิดมาครั้งหนึ่งใช้ชีวิตได้คุ้มสักหน่อยก็ทำไปเถอะไม่ต้องไปประเมินเขาไม่ต้องไปบังคับเขาไม่ต้องไปขีดเส้นให้เขาว่าอยู่ในกรอบนี้เท่านั้นเอง
ที่มั่นใจว่าลาออกเพราะว่าหนูเจอแล้วว่าหนูชอบอะไรแล้วหนูรู้สึกว่าระบบการศึกษาไทยมันเป็นเหมือนคอกให้หนูเดินอย่างนี้แต่ว่าหนูเห็นแล้วว่าเป้าหมายหนูมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ข้างนอกแล้วหนูจะทำยังไงให้มันไปหาเป้าหมายของหนูได้หนูก็ต้องออกจากคอกถูกไหมคะ
ซึ่งเว็บเราเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นรวมเด็กเกเร <laughs> แต่ทุกวันเนี่ยเรากล้าพูดได้เต็มปากว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราได้ในชีวิตเนี่ย เผลอๆถ้าเรายังอยู่ในระบบเราอาจจะไม่ได้ดีเท่าตอนนี้ด้วยซ้ำ
เพราะว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยยังอยู่บนดวงจันทร์นะ กี่อันนะทั้งหมด
6 อันครับ
6 อันมนุษย์นี่ไปทำร้ายเขาหน้าดูเลย
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbs.or.th/กลางเมือง และหากต้องการติดต่อทีมงานหรือติชมรายการ ก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่กลางเมือง @thaipbs.or.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ